สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นL นะครับ L 2004นะครับของโลเยนนะครับ V นะครับเป็น V2 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ V2 นะครับ ถ้าเป็น V1 น่าจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้ V2 นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็เข้ามาทั้งหมดอยู่3แท่นนะครับ ผมเอามารีวิว1แท่นนะครับเพราะยกไม่ไหวนะครับเพราะยกขึ้นมาอีกนะครับ ไม่ไหวก็เลยเอามารีวิวแค่1แท่นนะครับ มี3แท่นนะครับ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ เป็นโลเยนนะครับ L 2004นะครับ ตัวนี้นะครับเข้ามา3แท่นนะครับ เป็นหน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ก็เข้ามาทั้งหมดอยู่3แท่นนะครับ วันนี้ผมก็มาให้ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ L 2004นะครับ ผมให้มาราคานะครับ ไม่ถึงหมื่นแน่นอนนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ Power l o y e n L 2004นะครับ เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านนะครับ หมอนะครับ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มือหนึ่งนะครับ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ มือหนึ่ง18,500นะครับ มือหนึ่งขายในราคาอยู่ที่18,500นะครับ อันนี้มือสองนะครับ ผมให้ 9,500 บาท รุ่นใหม่ด้วย เอานะครับ ผมให้รุ่นใหม่ด้วยนะครับ ผมให้รุ่นใหม่ด้วยเป็นรุ่น V2 ด้วยนะครับ อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เอาแค่ 9,500 บาท มีทั้งหมดอยู่3แท่นนะครับ พี่ท่านไหนที่กำลังหานะครับ นาทีนี้นะครับ ต้องรีบหานะครับ เพราะเข้าพรรษานะครับ ในเวลา3เดือนแล้วนะครับ ลูกค้าต้องรีบหานะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ เลยออกพรรษาไปแล้วนะครับ อีก3เดือนนี้นะครับ หมดแล้วก็หมดนะครับ ก็ผมกำลังจับได้เมื่อ กำลัง หันมาจับได้แค่ ไม่1อาทิตย์เองนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เหลือที่ผ่านมาหาไม่เจอนะครับ มือสองนะครับแทบไม่มีขายนะครับ อันนี้ผม นะครับ มันเข้าพรรษานะครับ ก็เลยเข้ามานะครับ3แท่นนะครับ 9,500 บาทนะครับ มือหนึ่ง18,800นะครับ18,500 18,800นะครับ ประมาณ18,000ตีไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็คิดแค่ อันนี้ผมก็เอาแค่ 9,500 บาท นะครับ ดูสภาพโดยรวมได้เลยนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ หูก็ยัง ขาวอยู่นะครับ L 2004นะครับ ครับมีทั้งหมดอยู่3แท่นนะครับ มารีวิว1แท่นนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูนะครับ ด้านหลังว่าเป็นไงบ้างนะครับ จะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะแสงอยู่ข้างนอกเข้ามานะครับเนี่ยครับย้อนแสงนะครับ จะคร่าวๆนะครับ อันนี้นะครับ mono stereo นะครับ เราเลือกไฟกดได้เลยนะครับ อย่างเช่น นะครับเราเลือกไฟกดได้เลย นะครับอย่างเช่นผม on เครื่องนะครับ อย่างเช่นผม on เครื่องนะครับไฟจะขึ้นนะครับ มันจะมีไฟ3ขีด นะครับ ลูกค้าก็สามารถกดได้นะครับอันนี้บิดนะครับ อันนี้ mono นะครับกดออกนะครับแน่จะเป็นสเตอร์นะครับลูกค้าก็เลือกการใช้งานได้ สัญญาณเข้านะครับ XLR ก็ได้หรือจะเป็น jack phone นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็น speakon ก็ได้นะครับหรือจะเป็นขั้วนะครับเลือกการใช้งานได้เลยนะครับซ้ายขวา ใครที่กำลังมองหานะครับก็ เข้ามาชมได้นะครับตัวนี้นะครับ L 2004นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะครับเครื่องยังสภาพนะครับโอเคนะครับมือหนึ่ง 18,000นะครับตีไปเลยนะครับอันนี้เอา 9,500นะครับราคาหักครึ่งนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ 0837398945 นะครับชื่อเฟซผมนี่เลยนะครับทักเข้ามาได้นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับอันนี้ก็ไฟขึ้นปกตินะครับ อันนี้นะครับลูกค้านะครับจะเอาไปขับกลางขับเบสได้หมดนะครับขับกลางก็ ข้างละ2นะครับข้างละ2ถึง3ถึง4นะครับบางท่านก็ไปขับกลางขับแหลมขับ horn ได้หมดนะครับลากสายยาวได้นะครับแท่นนี้นะครับของโรเยนนะครับลากสายยาวได้นะครับ นะครับพี่ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับมันจะเป็นขับกลางขับเบสได้หมดนะครับ ขับกลางก็ข้างละ4นะครับได้นะครับข้างละ2ข้างละ3ข้างละ4หรือจะขับกลางขับ horn ขับแหลมนะครับลากสายยาวได้นะครับโรเยนนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับ18ก็ข้างละ2นะครับถ้าขับ18ก็อยู่ข้างละ2นะครับ 9,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับข้างหนึ่งขับกลางข้างหนึ่งขับเบสนะครับบางท่านอยากเอาไปขับเบสนะครับฟังแนวเสียงเบสนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับกลางก็ฟังแนวเสียงกลางนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันได้นะครับ คร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ พอเครื่องคนละชุดนะแนวเสียงก็ออกคนละแนวกันอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เราแค่คร่าวๆน้ำเสียงกันนะครับ นะครับ อันนี้ขับเสียงกลางนะครับอันนี้เบสนะครับผม นะครับอันนี้ Channel A นะครับขับกลางนะครับ ไปเทียบไปขึ้นนะครับ อันนี้เบสนะครับ3 เมตรนะครับ อันนี้กลางนะครับอันนี้เบสนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับนะครับเสียงกลางนะครับใช้งานปกตินะครับอันนี้เสียงกลางนะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับนะครับ สัญญาณแรงนะครับถึงจะมานะครับไฟนะครับเสียงกลางนะครับ โหลดจะไม่ต่ำเหมือนเบสนะครับเบสเร่งนิดเดียวนะครับไฟขึ้นนะครับ ครับใช้งานปกตินะครับไม่มีข้อแคกนะครับนะครับ นะครับไม่มีข้อแคกนะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับพี่ท่านไหนนะครับ สนใจก็
อีกตัวเพียบ
สามารถเข้ามาชมได้นะครับ L นะครับ2004โลเยนนะครับ เป็น รุ่น V2 นะครับ รุ่น V2 นะครับ รุ่นใหม่นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ 083 นะครับ 739 8945 นะครับ 083 739 8945 นะครับ 9,500 บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ 083 739 8945 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ 9,500 บาทนะครับ สวัสดีครับ